แกงจั๊กจั่นครับ เสิร์ฟไข่มดแดง เสิร์ฟผักหวาน เสิร์ฟผักเน่า เอามาโฮมกันมื้อนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับ หนุ่มภูไทการช่างพามากินนี่แหละครับมื้อนี้ครับ พี่น้อง แกงจั๊กจั่นครับ เสิร์ฟไข่มดแดง เสิร์ฟผักหวาน เสิร์ฟผักเน่า เอามาโฮมกันมื้อนี้ครับพี่น้อง ตะกี้แกงทีละอย่างทีละอย่าง มื้อนี้เอามาโฮมกัน มันฮ้อนกันแล้วเรามาโฮมกันมื้อนี้ ก็มาโฮมกัน เสิร์ฟยอดผักอันนี้พร้อม ดอกผักอัน แม่ลืมซื้ออะไรบัดนี้ <laughs> ยอดผักติ้ว โอ้ย ลองเบิ่ง ข้าวเหนียวคือเก่า ไก่กับกระต่ายเหรอวะ พาตัวแม่ขึ้นเป่าฮังไข่ มันกรอบเนาะ แกงไข่มดแดง เสิร์ฟผักหวาน เสิร์ฟผักเน่า ซดน้ำกุกๆ นี่ว่าอร่อยใหญ่ห้างมันพี่น้อง มาซดเอา ซดเอาด้วย ข้างหลังก็คงอ่ะ เสื้อไปไอ้หนู หมด วินตั้มกลับมา ไปแลกกันหนู หอมกลิ่นผักเน่า หอมกลิ่นผักอันหวาน แกงถั่วเน่าแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ยอดผักติ้ว ต้มอำลำอำลำ ยอดผักติ้ว มีผักเน่า จักจั่น ไข่มดแดง เบ้าเข้ากัน ปรุงกินตำเมาครับ เห็นแมงแคงอยู่พี่น้องเอ้ย จังมื้อยังป่นแมงแคงอยู่ดอก ป่นแมงแคงหอมๆ เลยแล้วกัน อันนี้มันกินจักจั่นมาก่อน มันก็หอมเหมือนกันพี่น้อง แกงออกมาแล้วหอมผักเน่า หอมผักหวาน ไก่หัน ไก่กระต่ายพี่น้อง เดี๋ยวคือปิดวาจา <laughs> ปิดวาจาไว้ก็ฮ้องไม่ได้ ไปสูตรอยู่ สดผักเฮา นี่พี่น้อง เบิ่งนะ วิธีปิดวาจา ไก่มันหันอยู่ ปิดวาจาเบิ่ง นวลเขามัน ถ้ามันสับเข้ากึบมันเลยฮ้องไม่ได้ ต้องสลัดเนี่ยมันมีสับเลย เลยน้ำ พอละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ นั่นน่ะ เห็นบ่ คันมันสับเข้าเงียบมิดจัด โอ้ ได้การพี่น้อง อิ่ม คักคือกัน ซดน้ำแซ่บๆ โอ้ ยังอยู่สองตัวมันบ่ มันลักลีอยู่นะ ไม่เป็นพุ้นละ รอบหน้าเฮ็ดมากินเนาะบัดนี้เนาะ หนุ่มไทก็คือเก่าครับ ขอฝากเป็นลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนครับ เบิ่งคลิปหนุ่มไทจบแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขกับหังครับ ร่ำรวยร่ำรวย สู่คู่สู่คนครับ หนุ่มไทกล่าวคำว่าสวัสดีครับ